For our session today, let's talk about food. What is your favorite dish?
My favorite this is My favorite this is my pork
Favorite means
pork My favorite this is when pork omelette.
omelette. อย่าลืมเสียงทีข้างท้ายด้วยนะคะ
โอ้พี่ก็สำเนียงมีเสน่ห์แบบ British ไงคะ
แต่ British เขาไม่ได้ออกเสียงกันแบบนี้นะคะ
หนูว่าผู้ฟังก็ฟังเข้าใจนะคะ ขนาดพี่ยังเข้าใจหนูเลย
แล้วเราแน่ใจจริงๆเหรอว่าผู้ฟังอ่ะเขาเข้าใจในความหมายที่เราจะสื่อจริงๆ
หนูแค่จะไปสอบที่โรงเรียนให้ผ่านเฉยๆ เรื่องการออกเสียงค่อยฝึกตอนโกอินเตอร์ก็ได้นี่คะ
ถ้าเราคิดว่าเรื่องที่พี่กำลังสอนอยู่เป็นเรื่องของอนาคต ไหนลองเขียนอาชีพที่อยากจะเป็น แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมาให้พี่ดูหน่อยสิคะ คิดไม่ออกใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้กลับไปคิดอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันต่อ อันนี้เป็นเรื่องของ
ข้างบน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 ตามมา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 นั่นนั่นนั่นอยู่งั้นอยู่งั้นข้างบนข้างบนคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาช่วยทางซ้ายหน่อย
Do you mean?
Hey, English, I can't understand.
Sorry, I said, what did he mean? I don't understand.
พูดอย่างคล่องเลยว่ะ
Hey, hey, uh, the first one. Could you repeat that?
อะไรวะ อะไรฟอสฟอสวะ reinforce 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 เอ่อ I need reinforce following me help me help me please.